สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับเหมือนเคยอยู่กับผมพัชระบรรยายงและทีมงานนะครับรายการที่พาท่านผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับนักวิชาการนักการเมืองนักธุรกิจในหลากหลายแวดวงนะครับเพื่อให้ท่านนั้นได้เรียนรู้และเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะมีการเปิด AEC ในไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการลงทุนผ่านตลาดรองนั่นคือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับว่าแนวโน้มจากนี้ไปจะหมีหรือกระทิง ดัชนีหุ้นไทยในเดือนสิงหาคมผันผวนที่สุดในปีนี้เดือนเดียวดัชนีปรับตัวลงไปสูงสุดถึง 128.84 จุดขณะที่นับตั้งแต่ต้นปีดัชนีปรับตัวลงไปแล้ว 179.9 จุด โดย 8 เดือนแรกนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิถึง 1.15 แสนล้านบาทสาเหตุสำคัญมาจากนักลงทุนต่างประเทศต่างเทขายหุ้นไทยจากความกังวลต่อสถานการณ์สงครามในประเทศซีเรียความไม่ชัดเจนของการยกเลิกนโยบายมาตรการ QE ของสหรัฐและรวมไปถึงความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในประเทศ เศรษฐกิจที่อ่อนแอของประเทศเพื่อนบ้านเช่นอินโดนีเซียอินเดียที่มีปัญหาทั้งขาดดุลบัญชีเดินสะพัดและการเติบโตที่ชะลอตัวลงเป็นอีกปัจจัยกดดันบรรยากาศการลงทุนของประเทศในกลุ่ม TIPS Market คือไทยอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นักลงทุนต่างชาติปรับพอร์ตในตลาดเกิดใหม่ล่วงหน้าเนื่องจากประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐหรือกลุ่มสหภาพยุโรปมีสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นสวนทางกับเศรษฐกิจในตลาดใหม่ที่กำลังชะลอตัวลง ปัจจัยนี้จะกดดันตลาดหุ้นไปถึงไหนดัชนีหุ้นไทยจะ rebound กลับขึ้นมาได้หรือไม่เป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดา จะเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับจะหมีหรือกระทิงจะ bearish หรือ bullish นั้นต้องไปดูในราย sector กันแต่ละ sector เป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับ
จริงๆ มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่มีเรื่อง QE tapering นะคะ
ครับผม
คนก็เลย panic
แต่ถ้าปรับตัวช้าๆ ปริมาณซื้อขายก็
ถ้าลงไปนิ่งนานๆเนี่ยนะฮะ
อย่างนี้ก็ค่อยๆลงไป อย่างเงี้ยเรียกว่าตายแบบทารุณ
ถามถึง QE นะครับอยากให้จบๆไปไหมฮะหรืออยากให้ยังคงมีอยู่
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB คุณคิดอะไรอยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิด ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
We had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
เข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งจะมาพูดคุยถึงประเด็นร้อนนะครับ นั่นคือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเอง ดัชนีมีการแกว่งตัวค่อนข้างมากทีเดียวในช่วงที่ผ่านมาหลักร้อยจุดคนอาจจะ panic อาจจะตระหนกกันหน่อย แต่ทีนี้มุมมองของคนที่อยู่ในแวดวงโดยตรงจะมองอย่างไร กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรกนะครับกับทางด้านของดรก้องเกียรติโอภาสวงการ ประธานกรรมการบริหารของบลเอเชียพลัสท่านที่สองครับคุณภัทธีราดิลกรุ่งธีรภพนะครับนายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดี
ฮอตมากฮะในช่วงที่ผ่านมาเราจะพูดคุยกันยาวจนถึงสิ้นปีเลย ว่า target ของแต่ละท่านนั้นมองอย่างไรนะครับขออนุญาตเริ่มที่ทางด้านของคุณภัทธีราก่อนนะครับการแกว่งตัวทีละร้อยจุดนี้
ค่ะ
น่าตระหนกขนาดไหนครับ
จริงๆ มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่มีเรื่อง QE tapering นะคะ
ครับผม
คนก็เลย panic แล้วก็เข้าสู่หมวดที่เรียกว่าอาจจะอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนนิดหนึ่ง แล้วก็ react ไปตามเรื่องที่มีในตลาดนะคะ
ครับ
ด้วยความที่เกรงว่าไอ้ตัวเม็ดเงินเนี่ยจะหมดไป แต่จริงๆ แล้ว QE ยังไม่ได้เริ่มเลยนะคะแต่ตลาดหุ้นโดยปกติก็จะ
ครับผม
react ก่อนทำให้เกิดความผันผวน ประเด็นที่ 2 ก็คือว่าคนมองว่าตลาดโดยเฉพาะในอาเซียน ซึ่งมีไทยแลนด์ อินโด ฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
เป็นตลาดที่ได้รับอานิสงส์จาก QE ค่อนข้างเยอะนะคะ
ทิปส์นะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือพอออกปุ๊บ 3 ประเทศนี้โดนอย่างหนักนะคะ
ครับ
ก็เลยมาผันผวนตอนนี้ตลาดไทยเรามีสภาพคล่องสูงสุด
ครับผม
ก็เลยโดนหนักสุด เพราะว่าซื้อง่ายขายคล่อง ในขณะที่โดยเฉพาะฟิลิปปินส์เนี่ยจะสภาพคล่องน้อยกว่านะคะ
ครับผม
แต่ข้อดีก็คือว่าสภาพทางเศรษฐกิจหรือภาพ macro เราเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งกว่านะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราจะเริ่มตีตัวออกห่างเขานิดหน่อยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นผลดี
ครับผม
ซึ่งเราก็เห็นสภาพตลาดที่ดีขึ้นนะคะ
ครับดร.ก้องเกียรติมอง fundamental ของตลาดไทยเป็นยังไงครับเปลี่ยนไหมครับ
Fundamental ผมว่าระยะหลังเนี่ยมันเหมือนด้อยไปนิดหนึ่งนะจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมา
แล้วฮะ ที่แย่ลง
ที่มีการปรับลด
ที่โตไม่ตามเป้า
เศรษฐกิจลดลงไปส่งออกไม่ได้ตามเป้า
นะฮะ
ก็ผมว่าก็มีความกังวลบ้างลักษณะนี้ นะครับ แน่นอนผมว่าตลาดไทยก่อนหน้านี้แพง เพราะว่าอย่าลืมนะเราขึ้นมาหลายปีติดต่อกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
จากที่ทุกคนกลัวผมจำได้ว่าตอนนั้น PE ไม่ถึง 10 เท่านะหลังไอ้วิกฤตเลแมนแล้วก็ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนก็ดีขึ้นมา
ครับผม ตั้งแต่ปี50 51ไล่มานะฮะ
ไล่มาตลอดหลังจากมีการปรับตัวอย่างเรื่องที่คุณภัทรยาพูดถึงเรื่อง QE นะครับว่าอาจจะมีการปรับลดลง
ครับ
นะครับตลาดญี่ปุ่นปรับตัวแรงนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ตลาดอเมริกาก็มีการปรับตัวบ้าง
ครับผม
นะครับก็ทำให้เราปรับตัวลงไปนะก็เงินก็ไหลออกจากตลาดเราแล้วก็ตลาดทิปทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ไหลไปสู่เกาหลีแล้วก็ไปญี่ปุ่น
ครับ
นะญี่ปุ่นนี่จะได้อานิสงส์เยอะเพราะว่าเศรษฐกิจฟื้นนะครับนโยบายดอกเบี้ยต่ำแล้วก็นโยบายรัฐบาลของอาเบะชุดใหม่ ซึ่ง ได้ควบคุมทั้งสภาบนสภาล่างเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ นโยบายต่างๆขับเคลื่อนไปได้ดีนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ได้ งานโอลิมปิกปี
ใช่ครับ
2020 อีกก็โอ้โหดูแล้วผมว่า
มีแต่บวกกับบวกนะตรงนั้น
มีแต่บวกกับบวกแล้วตอนนี้
ครับ
นะฮะถึงแม้หุ้นเขาขึ้นมา 50% แต่ถ้ามองว่า ลงมาเท่าไหร่จากจุดสูงสุดของเขาซึ่งเกือบ 40,000 จุดวันนี้ก็ยังหมื่นกว่าจุดเองนิดเดียวนะฮะก็ยังขึ้นมาน้อยอะ
ครับ คือการทำ correction หรือการปรับฐานเนี่ยทุกท่านเตือนและเตือนมาโดยตลอดแต่เพียงแค่ว่าไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองแต่มันก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เตือนมาตลอด ใช่ครับ ใช่ครับ
เกาหลีที่ทางด้านดร.ก้องเกียรติบอกว่ามีฟันโฟกลับไปจะกลับมาฮอตเหมือนเมื่อ4 ปีที่แล้วไหมฮะ
ผมว่าเกาหลีเป็นตลาดหุ้นที่ถูกที่สุดนะฮะใน ในเอเชียตลาดหนึ่งนอกเหนือจากจีนตอนนี้จีนก็ถูกนะครับแต่ที่เกาหลีถูกเนี่ยผมว่ามันมีเหตุผลหลายเหตุผล
อืม ครับ ครับ
นะเพราะว่าเป็นการจัดโครงสร้างแบบเชโบหรือไขว้กันไปไขว้กันมาเพราะฉะนั้นหุ้น PE 7-8 เท่าเนี่ยมีเยอะแยะไปหมด
ครับผม
นะครับบริษัทใหญ่ๆยักษ์ใหญ่อย่างซัมซุงอย่างนั้น PE ก็ไม่ถึง10 เท่า
อืม
นะเป็นอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้มานานแต่ว่าถามว่าธุรกิจเขาใหญ่ไหมต้องยอมรับว่าใหญ่
ครับผม
อันนี้ผมเพื่อประเทศไทยหรือเอเชียบล็อกเนี่ยเราก็ต้องแข่งกับประเทศเหล่านี้
ใช่ฮะ
ที่จะแย่งเงินลงทุนถูกไหมครับ
อืม
วันไหนเราแพงเขาก็ขายเราออกไป พอตกมาอย่างรวดเร็วซึ่งผมคิดว่าดีนะฮะดัชนีเราลงมาจาก 1,600 จุด
ครับ
ลงมา 1,200 กว่าจุดช่วงที่ต่ำสุดในรอบนี้แล้วก็ขึ้นมาแข็งแรงตรงแถว
อืม
1,300 จุด
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นการปรับตัวที่เร็ว
อืม
พอเร็วปุ๊บเนี่ยคนก็กล้าเข้ามาซื้อแต่ถ้าปรับตัวช้าๆปริมาณซื้อขายก็
ครับผม ถ้าลงไปนิ่งนานๆเนี่ยนะฮะ
อย่างนี้ก็ค่อยๆลงไปอย่างเงี้ยเรียกว่าตายแบบทารุณ
โอ้โห
นะฮะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น over 4 week หรือ4สัปดาห์ถ้าลงไป100จุดนี่ถือว่าดีในมุมมองของดรก้องเกียรติให้จบไปเลยทีเดียว
มันจบเลยไง คือเจ็บคือเจ็บครั้งเดียวแล้วเลิกไปเลยเริ่มต้นใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่ผมว่าดีแต่หุ้นปรับตัวเงี้ยดี
แล้วก็มาเริ่มรอบใหม่ นะฮะ อ่า
อันนี้เริ่มมีเหตุมีผลมากขึ้น PE ตลาดก็อยู่สัก
ครับผม
14-15 เท่าละ
ครับผม
นะฮะถ้ามองไปข้างหน้าหลายคนก็เริ่มมองแล้วพวกนักวิจัยบริษัทผมก็มองว่าอาจจะไปถึง 1,500 จุดสิ้นปีได้
อืมสิ้นปีนะฮะ
PE ก็สัก 15 เท่าผลประกอบการแต่มีการปรับผลประกอบการลง
ครับ อืม
ว่ากำไรต่อหุ้นของบริษัทจดทะเบียนอาจจะปีนี้อาจจะโตแค่ 14%
อืม
นะซึ่งน้อยกว่าที่คาดไว้ในตอนแรกนะครับ
ครับผมครับเอเชียพลัสฟันธงไปแล้วฮะทางด้านของที่มีการทำ consensus ออกมา
ค่ะค่ะ
เท่าไหร่ครับแฟร์เท่าไหร่ฮะดัชนี
ค่ะก็ตอนนี้จะอยู่ระดับไม่เกิน 1,500 นะคะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าต่ำกว่า 1,400 ก็รู้สึกว่ามีแรงรับอย่างที่เราเห็นนะคะ
อืมใช่ครับ
แต่ว่า upside ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าปัจจัยสภาพภายนอกประเทศเนี่ยซึ่งตอนนี้มีผลค่อนข้างมากเนี่ยต่อจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยก็มีสภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
QE ก็รู้สึกว่า factor in ไปพอสมควรนะคะ
ครับผม
ส่วนเรื่องสภาพเศรษฐกิจจีนที่ก่อนหน้าเราก็มีconcern ตอนนี้ก็ดูเหมือนดีขึ้นนะคะอย่างเช่นตัวเลข
ครับ
export ล่าสุดก็ออกมาค่อนข้างโอเค
อืม
ญี่ปุ่นอย่างที่ดร.ก้องเกียรติพูดถึงก็ดีนะคะ
ครับ
ในสภาพเอเชียเองก็ทางยุโรปจากเอเชียไปยุโรปก็ดูเหมือนมีGDP growth ที่เริ่มจะมีกระเตื้องขึ้นนะคะ อเมริกาก็รู้สึกสายดีก็เลยต้องหยุด QE
ใช่ฮะ
ซึ่งถ้ามองอย่างนี้แล้วเนี่ยอานิสงส์ก็อาจจะส่งผลมาถึงเราในระยะยาวนะคะ
ครับผม
ประกอบกับค่าบาทที่อ่อนมาจากที่เรากังวลเรื่องแข็งในก่อนหน้านี้
อืม
เราก็ดูเหมือนแนวโน้มที่ไปในครึ่งปีหลังเนี่ย
ครับผม
อาจจะมีส่งผลในแนว positive มากกว่าในเชิง neg
ไตรมาสสุดท้ายเป็นบวก
นะ
ใช่ไหมฮะ
ก็น่าจะดูแล้วสบายใจขึ้นกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า
อืม ครับ
บริษัทจดทะเบียนจะสามารถที่จะทำกำไรได้ดีกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อก่อนหน้า Q1 ที่หุ้นร้อนแรงเนี่ย
ครับ
เรามองกันที่ EPS growth ที่ 20% ตอนนี้ก็ revise กันมาอยู่ 14-15% นะคะนั้นตอนนี้ก็ต้องดูปัจจัยแรงหนุนค่ะว่าจะไปถึงค่ะใช่ค่ะ
Earning per share นะฮะ นะครับ ถามถึง QE นะครับในเบรกนี้เพื่อเป็นการปิดเบรกไปเลยว่า QE อยากให้จบๆไปไหมฮะหรืออยากให้ยังคงมีอยู่ในมุมมองคุณภัทธีรา
<laughs> จริงๆเนี่ยถ้ามีอยู่เราก็รู้สึกโอเค แต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องจบ พี่ดาคิดว่าจบไปได้เนี่ยแล้วนักลงทุนก็จะได้เริ่มต้นเดินหน้า
ครับผม
สมัยก่อนเนี่ยมันพิจิตยากมากเลย เพราะมันมีแรงส่งจาก QE เข้ามาซึ่งทำให้เรายากในการจะวิเคราะห์ว่าตลาดหุ้นจะไปถึงไหนนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งพื้นฐานมันอย่างที่อาจารย์ก้องเกียรติว่าเนี่ยอาจจะไปถึง 1,500 1,600 แต่มันมีแรงส่งขึ้นมาในบางช่วงทำให้บางคนก็รู้สึกเป๋ไปเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้มันก็คือ back to fundamental
ครับผม
เราก็มาดูพื้นฐานอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้หุ้นหลายตัวเนี่ยน่าสนใจ
ครับผมดร.ก้องเกียรติมองไงฮะในส่วนของการผ่อนคลายเชิงปริมาณยกเลิกได้หรือยังฮะเลิกพูดเรื่อง
นะคะ
QE ได้หรือยังครับอเมริกา
QE คือฟองสบู่ นะในที่สุดมันก็ต้องหยุด
อัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบ
นะ ผมเรียนถามอย่างนี้นะฮะว่าคนไข้ที่นอนให้น้ำเกลือ
ครับ
อยู่บนเตียง แล้ววันหนึ่งหมอบอกว่าคุณแข็งแรงกลับบ้านได้แล้วเอาสายยางออกเอาน้ำเกลือออก
ครับ ครับ
คนไข้บอกฉันยังอยากนอนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ย
<laughs>
นะคือ QE ก็เหมือนกับการให้น้ำเกลือ
จริงฮะใช่ครับ
นะเพราะว่าภาคธุรกิจภาคธนาคาร ลำบากนะครับก็ต้องให้น้ำเกลือกัน
ครับ
ดอกเบี้ยให้ต่ำสร้างไอ้ demand ขึ้นมาจะจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ว่ากันไปแต่ถึงจุดหนึ่งพอตัวเลขเริ่มฟื้นนะฮะการจ้างงานเริ่มดีขึ้นภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมเริ่มดีขึ้นยอดขายรถยนต์สูงขึ้นในอเมริกาเนี่ย
ครับ ครับ
หมอบอกว่าคุณกลับบ้านได้แล้วแข็งแรงบอกผมอยากจะนอนต่อ
พอละ
มันก็ไม่ถูกนะฮะ
ครับผม
เพราะนั้นผมว่าทุกอย่างต้องกลับไปสู่สภาพเดิมเพียงแต่ว่าค่อยๆลงอย่าให้คนตกใจ
ครับผม
แล้วการที่เขาออกมาเตือนบ่อยๆเฟดออกมาเตือนบ่อยๆเนี่ยก็เป็นการ ทำให้ตลาดรับทราบแล้วนะว่ากำลังจะเลิกแล้วนะแต่ไม่ใช่เลิกแบบทันทีแต่ค่อยๆลดผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ควรจะลด
ครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นการลดจริงๆนะฮะในช่วง QE 3 รอบที่ผ่านมานะฮะ
ฮะ ต้องล ด การลดคือแสดงว่าเศรษฐกิจฟื้น
ครับผม
ต้องมองในแง่บวก
น่าจะเป็นข่าวดีต่อตลาดทุนในอนาคตซะด้วยซ้ำ
ต้อง ถูกต้องกำลังซื้อจะมากขึ้นจาก
ครับผม
real sector
ใช่ครับในเบรกหน้าฮะจะมาเจาะลึกกับทั้งสองท่านนะครับว่า sector ไหนที่น่าสนใจในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงนี้พักสักครู่ครับ
อยู่ที่ว่าตอนนี้เรามีศักยภาพที่จะเข้าไปนำมันออกมาได้แค่ไหน
เพราะนั้นผมคิดว่าน้ำหนักเรื่องเศรษฐกิจสำคัญกว่าเรื่องสงคราม
Sector ไหนหุ้นตัวไหนที่น่าลงทุนในไตรมาสสุดท้าย
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์ 60% 1,000 กว่าบาทเอง แต่ฉันว่าต้องรีบไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่ เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนศิริราช9มงคล
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
เข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับ มาถึงช่วงสำคัญที่ท่านผู้ชมรอคอยครับ sector ไหนหุ้นตัวไหนที่น่าลงทุนในไตรมาสสุดท้าย ขออนุญาตเริ่มที่ทางด้านดรก้องเกียรติครับ มีการแนะนำยังไงฮะว่าน่าจะ hot สุดใน 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้
ผมคิดว่าถ้ามองว่าเศรษฐกิจฟื้นนะฮะเศรษฐกิจโดยรวมฟื้นเนี่ย
ครับ
สิ่งแรกที่คนมักจะมองก็คือธนาคารก่อน นะ ต้องเรียนว่าในช่วงที่ตลาดเกิดความไม่แน่นอนเนี่ยธนาคารถูกขายเยอะต่างชาติขายเยอะเพราะถือเยอะที่สุด
ครับ ครับ
แต่ถ้ามองว่าเอาละประเทศเราเริ่มแข็งแรงตัวเลขเศรษฐกิจไทยดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าธนาคารก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกที่เขาจะมอง
ต้องมีขยายสินเชื่อต้องมีการกู้ลงทุน
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ผมว่าไอ้ตัวหนี้เสียของธนาคารไทยยังไม่เยอะ
ครับ
นะครับเพราะว่ามีการระมัดระวังตัว
สำรองไว้เยอะนะฮะ
สำรองไว้เยอะนะครับ แล้วผมคิดว่ากลุ่มอื่นๆธุรกิจขนาดกลางที่ผมให้ความสนใจเนี่ยก็เริ่มดูเหมือนกันธุรกิจที่เป็น
ครับ
วัฏจักร นะบางทีขึ้นไปตั้งเยอะแล้วก็ร่วงลงมาตั้งเยอะ
เช่นอะไรครับ seasonal
seasonal มากๆนะฮะเช่น ระวางเรือ ถ้าคิดว่าการส่งออกนำเข้าการค้าขายระหว่างประเทศเริ่มเยอะนี่ก็น่าจะนั่นถูกไหมฮะน่าจะเริ่มดีขึ้นธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับโครงการต่างๆเช่น2
ครับผม
ล้านล้าน
ครับ
นะก็เกี่ยวกับก่อสร้างแน่นอนก็หนีไม่พ้น
ลงทุนสาธารณูปโภคก็ต้องไปเกี่ยวกับก่อสร้างแน่นอน
นะถูกต้องก็เกี่ยวกับพวกนี้นะฮะก่อสร้างผมว่าก็น่าสนใจแต่ต้องดูว่างบการเงินของแต่ละบริษัทเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะ
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องเลือกให้ถูก
ก็ 3-4 เจ้าใหญ่อะลองไปดูแล้วกัน CK ITD Stecon นวรัตน์
ก็ครับ ก็ไปดูงบเอาเองดู backlog ของเขางานที่ค้างอยู่เป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนมากน้อยแค่ไหน
ครับผม เอกชน ครับ
นะครับ
ค่ะ
คุณภัทธีราครับ
ค่ะจริงๆก็มองในแง่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าสื่อสารนะคะ
ครับ
เราก็ยังชอบสื่อสารอยู่เพราะว่า
แม้ factor in price in ไปแล้วเนี่ยนะฮะ
<laughs> ค่ะก็ดูเหมือนกับว่าต้องยอมรับว่าทุกวันนี้คนเราติดมือถือนะคะแล้วก็เรื่องการใช้สื่อสารเนี่ยเทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทเยอะ
ครับผม ครับ
นะคะก็ยังคิดว่ามี room พอสมควรนั้นถ้ามองในระยะตอนนี้เนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันมีปัจจัยข้างนอกที่มากระทบและมีภาพความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะเนี่ยเราต้องมาดูอะไรที่อยู่ข้างในที่เราเห็นชัดๆแล้วก็ดูว่ามันไม่ตกนะคะนั้นสื่อสารนี้ก็ยังเห็นอยู่ว่าค่อนข้างจะโอเคถึงแม้ราคาจะขึ้นมาเพราะว่าคนก็คงจะเป็นที่นิยมอยู่สักพักหนึ่งนะคะณตอนนี้อีกอันหนึ่งที่ไม่ตกก็คือท่องเที่ยวนะคะก็ยังดูเหมือนไม่ว่าจะเป็นสนามบินเราที่ utilization ก็ยังค่อนข้างคึกคักนะคะก็คือไป
ครับ ครับผม ครับ สูงนะฮะ
reflect ที่ตัว AOT การท่าอากาศยานนะคะกับโรงแรมนะคะซึ่งก็มี
ครับ
occupancy rate ที่คิดว่าน่าจะค่อนข้างโอเคนะคะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเรา play เศรษฐกิจฟื้นนะคะก็คงเป็นธนาคารพาณิชย์นะคะซึ่ง reflect สภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะคะ
ครับผมก็เห็นพ้องต้องกันนะฮะว่า banking sector เป็นหนึ่งใน sector สำหรับ 3 เดือนสุดท้ายนี้ตาม seasonal แล้ว
แน่นอน ใช่ค่ะ ใช่
คุณภัทธีราเกริ่นมาเรื่องของท่องเที่ยว AOT
ค่ะ
คือท่าอากาศยาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนของสายการบินล่ะครับ
<laughs> สายการบินตอนนี้คงจะต้องอาจจะต้องดูเรื่องน้ำมันนิดนึงนะคะที่อาจจะต้องระมัดระวังว่าใช่
ปัจจัยหลักฮะต้นทุนครับ
นะคะแล้วก็เรื่องการที่จะต้องมาดูแลในรายละเอียดนะคะเรื่องต้นทุนว่าตรงนั้นต้องมีการบริหารจัดการให้ดีแล้วก็ตอนนี้การแข่งขันในสายการบินค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เครื่องบินเองก็ต้องได้รับการ
ครับผม ครับ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็จะมีคอสและต้นทุนที่สูงพอสมควร
Maintenance ครับ เรื่องของน้ำมันนะครับในส่วนของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเรื่องของสหรัฐกับซีเรีย
ค่ะ
จุดนี้มันน่าจะบูสต์หรือน่าจะกดราคาน้ำมันมากน้อยขนาดไหน
จริงๆอยู่ที่ว่า turnout มาเป็นยังไงนะคะแต่จริงๆส่วนหนึ่งมันก็ได้ขึ้นมานิดนึงแต่หลังจากที่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ในโลกเนี่ยไม่ได้อยู่ใน
ครับ
mood ที่อยากจะมีข่าวร้ายอีกแล้วยุโรปอเมริกาเองก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังดูเหมือนจะดีขึ้นก็คงยังไม่อยากจะเจอที่มีสภาพสงครามแต่ถ้า
ครับ ครับ
worst case scenario ตรงนั้นก็อาจจะมีผลกับน้ำมันได้นะอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ
ครับดร.ก้องเกียรติให้เวทกับประเด็นนี้ยังไงฮะ
ผมคิดว่ามัน price in ไปพอสมควรนะเรื่องซีเรีย
น้อยนะครับ ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ต่อให้เกิดสงครามแต่คิดว่าวงจะจำกัดผมไม่เชื่อว่าทหารอเมริกันจะบุกเข้าไป นะครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์จากในอดีตแล้วก็คง ประชาชนส่วนใหญ่ของเขาไม่เห็นด้วยแล้วจากการสำรวจนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทำก็ทำวงจำกัดแล้วผมคิดว่าแหล่งน้ำมันในซีเรียก็ไม่ใช่แหล่งใหญ่นะฮะ
ครับผม
ก็มองไปลักษณะนั้น นะเพราะฉะนั้นผมให้น้ำหนักตรงนั้นน้อย นะครับให้น้ำหนักตรงนั้นน้อยแต่ผมคิดว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเป็นตัวที่มีน้ำหนักสูงมาก
ครับ
อเมริกาฟื้นมาแล้วประมาณ2ปีนะฟื้นอย่างช้าๆยุโรปเราเพิ่งเห็นจุดต่ำสุดเมื่อสัก
ครับ
2-3 เดือนที่แล้ว
บอททอมเอาไปแล้ว
bottom out ไปแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ข่าวเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วน อย่างอื่นที่เราเห็นจีนอาจจะมีปัญหาเรื่องธนาคารการปล่อยกู้ในกลุ่มธนาคารซึ่งไม่เป็นระบบ
ครับ
นะฮะ อาจจะมี NPL หรือหนี้เสียเนี่ยบางคนพูดว่าสูงถึง 50% แต่ในภาคธุรกิจจริงอย่างที่คุณภัทราพูดเนี่ยเศรษฐกิจฟื้นเพราะฉะนั้น
ครับผม
ญี่ปุ่นก็ฟื้นอย่างที่เราทราบเราคุยกันนะเอเชียก็เหมือนกับค่อยๆดีขึ้นปรับฐานหน่อยปรับฐานแล้วก็ค่อยๆฟื้นใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นภาพใหญ่เนี่ยเหมือนกับว่าเศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราซบเซามานานและหลายปีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน้ำหนักเรื่องเศรษฐกิจสำคัญกว่าเรื่องสงคราม
อืม ครับผม ใช่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของจีนเองถ้าไปดูภายในอย่างที่ทั้งสองท่านบอกไปว่า real sector ฟื้นเนี่ยนะครับเขายังพยายามจะกดซะด้วยซ้ำรัฐบาลบอก growth ไม่ควรเกิน8นะทั้งที่เขาสามารถทำได้เป็น double digit ซะด้วยซ้ำก็ถือว่าเป็นแง่บวกในทั้งสิ้น
แง่บวก
นะครับสุดท้ายนี้ฮะให้ตรงกับธีมรายการของเราเรื่องเด่นอาเซียน ถ้าเรารวมกันแล้วเป็น AEC แล้ว sector ไหนจะโดดเด่นที่สุด เริ่มที่อาจารย์ครับ
จริงๆมีหลาย sector ผมว่าเราเก่งเรื่องค้าปลีก
ครับ
อันนี้ชัดเจน
Retail นะฮะ
retail พวก chain ร้านอาหารพวก ห้าง สรรพสินค้าอะไรต่ออะไรพวกนี้ เรื่องท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 22.5 ล้านคนปีนี้อาจจะถึง 25 ล้านคน
ครับ
นะครับผมคิดว่า market share ของเราในอาเซียนเนี่ยประมาณ1 ใน 4ด้วยซ้ำไป นักท่องเที่ยวที่มาไทยเนี่ยมากกว่าไปฮ่องกงนะครับฮ่องกงประมาณ
ครับ
10 ล้านเอง นอกจากนี้เรื่องโลจิสติกผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเราต้องลงมือแสดงอะไรสักอย่าง
อ่า
แล้วก็ผมคิดว่าพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล
อืม
นะเรากำลังพูดถึง การมาท่องเที่ยวบวกกับการมารักษาพยาบาลหรือมาตรวจร่างกาย
เป็น medical tourism ไปนะฮะอย่างที่อาหรับต่างชาติมาทำกันในปัจจุบัน
ใช่ครับ ผมว่าเรื่องจุดแข็งทั้งเสร็จแล้วก็ที่อย่างอื่นที่เราทราบชิ้นส่วนรถยนต์
อ่า
อะไรต่ออะไรเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์นะอันนี้เป็นเรื่องที่ทราบกันหมด
ครับ ซึ่งเราก็เป็น center ทาง real sector ในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่แล้วคุณพัชราครับมี sector ไหนอยากเพิ่มเสริมไหม
ค่ะ ค่ะ จริงๆ อยากจะบอกอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆของประเทศไทยนะคะ
ครับ
เพราะตลาดคอน sumer เนี่ยจากที่เราเคยมี 60 กว่าล้านคน
ครับผม
มันกลายเป็น 200 ล้านคน
อ่า
ซึ่งอันนี้ไม่รวมทางด้านล่างนะคะเอาแค่ตลาดด้านบนที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงที่ใกล้กับเรา
อ๋อครับ inland ด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ใช่คือแค่เราทำให้คนค้าขายกันในหมู่นี้
อืม
opportunity ก็เกิดขึ้นหลายอย่างนะคะนั้นเราจะเห็น reversal ของการพัฒนากลับออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะทำให้แต่ละบริษัทหลาย sector เนี่ยเวลามองว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้ประโยชน์จากจุดนี้อยู่ที่ว่าตอนนี้เรามีศักยภาพที่จะเข้าไปนำมันออกมาได้แค่ไหน
ครับผม
นะคะอืม
ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจดกันทันหรือไม่นะฮะว่า sector ไหนที่โดดเด่นใน
อืม
3 เดือนข้างหน้า รวมไปถึงอีก 2 ปีข้างหน้า ซึ่ง AEC กำลังจะมานะครับ ต้องขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับ ดร.ก้องเกียรติและทางด้านของคุณภัทธีราครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเรื่องเด่นอาเซียนในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้านะครับกับรายการเรื่องเด่นอาเซียนติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.ทาง True Vision ช่อง 7 หรือ TNN 24 นะครับ สัปดาห์นี้ผมและแขกรับเชิญของเราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช่วงที่ผ่านมาตลอด 2 ปี ชาวนาไทยได้อะไรไปบ้างกับโครงการนี้
และจะนำเพื่อช่วยเหลือชาวนา
ครับ
ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหมดหนี้หมดสินขึ้นแต่พอทำเข้าจริงๆมันไม่ใช่
ครับ
แล้วการช่วยชาวนาในประเทศไทยมันมีวิธีการเดียวหรือ